น้ำท่วมกำลังมา พื้นที่ใกล้เคียงกรุงเทพปทุมธานีและนนทบุรีกำลังเผชิญกับอันตรายจากน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตใกล้แต่ทำไมพื้นที่เหล่านี้กลับกลายเป็นจุดเสี่ยง มาพบคำตอบกันเลย GISTDA ได้เผยแพร่ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมใน 3 จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเนื่องจากการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่เพิ่มขึ้นพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและคลองสาขาเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษรวมถึงพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำหรือแนวฟันหลอที่อาจได้รับผลกระทบได้อีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือปัจจัยที่ทำให้พื้นที่เหล่านี้เสี่ยงมากขึ้นนั้นไม่ได้มาจากการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเท่านั้นแต่ยังมีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือน้ำทะเลหนุนสูงซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตปริมณฑลและกรุงเทพทำให้การระบายน้ำทำได้ยากขึ้นในช่วงเวลานี้ GISTDA ได้จำแนกพื้นที่เสี่ยงอย่างชัดเจนในแผนที่ของพวกเขาด้วยสีส้มที่บ่งบอกว่าหากระบายน้ำในปริมาณ 2,700 ลบ.ม.วินาทีอย่างต่อเนื่องจะทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่โดยรอบและหากเพิ่มปริมาณการระบายน้ำเป็น 2,800 ลบ.ม.วินาทีอย่างต่อเนื่องจะทำให้มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมตามสีแดงที่ปรากฏ พื้นที่เสี่ยงในแต่ละจังหวัด 1. จังหวัดปทุมธานีพื้นที่เสี่ยงส่วนใหญ่กระจายตามแนวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอสามโคกลงมาถึงอำเภอเมืองปทุมธานีซึ่งเป็นพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบโดยตรงจากการระบายน้ำ 2. จังหวัดนนทบุรีมีพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำหลายจุด โดยเฉพาะอำเภอปากเกร็ดและบางกรวยที่อาจได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่สูงขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือพื้นที่เหล่านี้มักจะถูกละเลยไปในการวางแผนรับมือกับน้ำท่วม 3. กรุงเทพมหานครพื้นที่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นบางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่และธนบุรียังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแม้ว่าพื้นที่เหล่านี้จะอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำแต่ก็มีโอกาสได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมได้ แล้วเราควรทำอย่างไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งติดตามสถานการณ์น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิดและขอให้ประชาชนในพื้นที่ริมแม่น้ำเตรียมพร้อมขนย้ายของขึ้นที่สูงและติดตามข้อมูลจากหน่วยงานทางการอย่างต่อเนื่องแต่คำถามที่น่าสนใจคือมาตรการเหล่านี้จะเพียงพอหรือไม่หรือว่าเราควรมีมาตรการที่เข้มงวดมากกว่านี้เพื่อรับมือกับน้ำท่วมในอนาคต GISTDA ยังคงติดตามสถานการณ์ดังกล่าวโดยใช้ข้อมูลจากดาวเทียมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้หน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องสามารถวางแผนรับมือและบรรเทาสถานการณ์ได้อย่างรอบด้านแต่ที่สำคัญคือเราทุกคนควรมีส่วนร่วมในการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมนี้โดยการติดตามข้อมูลและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้